สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องสะแหลบรรณา01เนาะพี่น้องมื้อนี้นะมาเลี้ยงงัวกับแม่ใหญ่ปอกเนาะฝนตกห่ำหัวน่ะ มาเป็นบาดบาดแห้งก็แห้งหยุดแล้วบาดแห้งแล้วก็มันหยุดเนาะทุกคนหยุดแล้วก็มาใหม่แห้งอีกเนาะสะแหลกับแม่ใหญ่ปอกก็เลยผูกงัวผูกควายไว้เนาะมันล้วนฝนตกแล้วมันไปดงๆๆมันบ่เล็มหญ้ามันไปตลอดย้านไปพากะกับเจ้าเนี่ยเนาะกะกับเจ้าก็ยาวแหละทุกคนเลยเขียวขึ้นแล้วงัวน้อยมันเห็นมันก็ดื้อแน่เนาะ มันอยากไปหากัดกะเล็มกะกับเจ้า ต่อไปนี่สิได้ผูกแต่ในหนองแกนแหละทุกคนเอ้ยกะกับเจ้าเริ่มยาวแล้วเนาะ ให้มาเหือยแต่มื้อนี้แหละแม่ใหญ่ปอกว่า คันบ่เหือยมันก็บ่อิ่มเนาะทุกคนเดินหนองแกนก็เดินน้อยๆหญ้ามันบ่มีเนาะมีแต่กินผูกกินเฟืองเฟืองปั่นมันก็บ่ค่อยอยากปานใด เราก็เอาไว้ให้มันกินยามเราดำนาแหน่เนาะเพราะว่ายามดำนาเราก็สิผูกไว้แต่ในหนองแกนเนาะบ่ได้ไปเลี้ยงไสมีแต่คาดำนาเด้ยามนั้น ฝนตกเด้ทุกคนเอ้ย บาดแห้งก็แห้งบาดค่อยก็ค่อยคันมันตกแรงหอยออกนี่ซะแหละสิโทรให้จัมโบ้เอาคันจ้องออกมาแล้วหาเก็บหอยเนาะทุกคน แม่ใหญ่ปอกเพิ่นเคียนควายทุกคนฝนตกอะมึงดูมันเข้าห่มมาแหละงัว <laughs> บ่ไหวมันก็หนาวคือกันไง ฝนตกถ้าฝนตกแรงน้ำหงนี่โอ้เก็บหอยเลยแหละทุกคนเอ้ย มันก็มาเป็นบาดเนาะ แม่งัวตัวนั้นน่ะแม่ มันก็ตากฝนคือกัน บ่ไหวเด้อฝนตกมื้อนี้มีแต่สะแหลกับแม่เนาะมา เขาเจ้า บางคนเขาเจ้าก็เลี้ยงอยู่บ้านเนาะ มันเข้าห่ม
อ้อ
หนาวมันก็ว่า
วุ่นวาย
ผูกไว้ <laughs> แม่ใหญ่ปอก
อุ้ยฝนตกฝนตก
ฝนตก แห้งมาแห้งมาเด้อทุกคนเด้อสะแหลท่าอั่นถ้าแม่นน้ำหงไร่นาน่ะสิพาทุกคนเก็บหอยเนาะ แม่ใหญ่ปอกว่า มันตกเบิดมื้อนี่สิเอางัวเมือหนองแกนได้มันหนาวนะมันบ่มีบ่อนส้น หลายเนาะทุกคน เมือหนองแกนยังว่าเขาตารางเถียงกว้างแหน่ เบิ่งไปก่อนเนาะ อากาศดีแล้วมื้อนี้น่ะเหมาะแก่การนอนเว็นแรง
เป็นตานอนแล้ว
เป็นตานอน <laughs> เย็นๆหาทางขึ้นแม่ใหญ่ปอกหาทางขึ้นเถียงเขาเจ้าบ่มีหัวคันไดมันอั่นดูทุกคนเป็นปอมเถียงนาผักฮองสะแหลก็เริ่มสิโง่แล้วเนาะทุกคน
หาทางขึ้นอยู่เดือนนี้
ปีนี้งบเราบ่หลายเราเฮ็ดเถียงนาแคมห้วยไปแล้ว ปีหน้า จั่งเฮ็ดอีกพ่อใหญ่เพิ่นกว่าว่า เราก็ซื้อแป้นซื้อเพียงซื้อสังกะสีมาแหน่เนาะทุกคน
เบิ่งขึ้นแบบนี้ลองเบิ่งเด้อ เบิ่งสิแขนขึ้นก่อน
ว่าหั้นเพิ่นบัดเฮ็ดนาแคมห้วย งบเบิดเพิ่นว่าแม่ตกเด้แม่ <laughs> ตกได้ มันสูงนะจั่งว่าขาลงลงบ่ได้บ่มีหัวคันไดโตนลง
แขนลงแล้วแหละ
จะโตนลงบ่ได้ได้ อย่าเฮ็ดนะจั่งว่าตกเจ็บ
ลงบ่ได้แขนลงเลย
ตกเจ็บได้แม่
เว้ย
เอาเบิ่ง อาสิอันนี้
เออ
อาสิจับให้เนี่ย
นี่แหละ
คอยเด้อ <laughs> ทุกคน <laughs> อย่าขึ้นไปนอนเซาหัวอยู่เถียง แม่ ตกได้แม่ แม่ แม่ <laughs>
โอ้
ขึ้นบ่ได้
ลำบากอะลีฮะ
มันลำบากโพดแม่เอ้ย นี่
โอ้ย
ทุกคนหลังจากฝนหยุดตกเนาะ เราก็มาเหือมันกินหญ้าอีกเนาะ นี่มาแถวนี้เราก็สิเผาเนาะ มันใกล้นาหว่านเขาเจ้า เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนาหว่านเขาเจ้าใกล้ๆ ทางนี้สิงามแหน่เนาะทุกคน ก็จะมาปั่นคะน้า เราก็มายืนลัดอยู่บ่อนทางเข้าเนาะ ย้านมันมา ทางมันมีเขา อันนี้คือนาหว่าน นี่เนาะ ที่เจ้าของนาก็จะมาปั่นคะน้า ทันละโปงทางนี้ หว่านคือกันแหละทุกคน ยังครึ้มๆอยู่เนาะ นี่ เขาหน้าหว่าน เราก็มายืนแล้วมัน งัวก็เอาเข้ามากันเนาะ ผายังฮ้อง ถ้ามันอิ่มตอนเพลก็เอามันเข้าเมือผูกไว้อยู่หนองแกนเลยเนาะทุกคน กินคาบเดียวแล้วก็เข้าเมือปะไว้อยู่แถวฮ่มนาหนองแกนผูกไว้ คาบเที่ยงก็มานอนเฝ้า เอาหญ้าเอาเฟืองให้มันกินเนาะทุกคน ทุกคนสแลสิเลาะเบิ่ง หาเบิ่งกะปูก่อนว่ามันสิมีอยู่บ่ จัมโบ้สั่งเนาะ จัมโบ้สั่งว่ามื้อใส่ตำบักตอ หอยมันบ่ออกฝนตกบ่แห้งเนาะทุกคน ย้านว่ามันไต่แถวนี้ <laughs> มันมีน้ำเด้ ย้านว่ากะปูมันไต่ อันนี้เป็นตะกร้าเขาเจ้าเนาะ บ่แม่นข้าวนาหว่านเด้อทุกคน ตะกร้านี้เขาเจ้าหมายไว้ ควายมาทางพี้ มายืนลัดแถวตะกร้าไว้ ย้านมาพา เราก็ได้ตัวเดียวทุกคนกะปู มื้อใส่ตำบักตอ นี่ บิดตีนออกแล้ว นะ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ บาดตกก็ตกแห้งๆเนาะทุกคน แล้วมันก็หยุด หยุดแล้วก็ตกมาใหม่ คนเห็นตั๊กแตน สิลองตีมันสิได้บ่ <laughs> ที่บ่ถืก อันเด้ บาดทำอิฐบ่ถืกทุกคน แต่แล้วอันนี้เนาะ ตั๊กแตน ฝนตก แดดบ่ออก ปีกมันบ่แข็งเนาะ ก็เลยทันมัน <laughs> ควายมันเล็มมาไกลแล้วทุกคน ไกลตะกะ เดี๋ยวสไลด์มาลัด จกกะปูเนาะทุกคน บ่มีเสียม ลืมเอาเสียมมา มันอ่อน เออ หนีบมือ หนีบมือ กะปูหนีบมือ นี่เนาะทุกคน แนมควายพอ เอากะปูพอ เด้ ทุกคนเบิ่ง ได้เสย นี่เนาะ มึงดู กะปูตัวน้อยมันอ่อน แล้วควายเฮายังเล็มหญ้า แนมไปพร้อม ย้านมาหากะ มันแฮ่งมักลอย หากะปูมาใส่ตำหมากตอง นี่เนาะ จกตัวนี้เนาะทุกคน มึงดู แหยมมันบักใหญ่หนึ่งได้นะ ย้านมันหนีบมือเนาะ ก็เอาไม้เขี่ย ตายแล้วปะจ๊ะ ถืกไม้ซะแหละนี่ ป้า ทุกคน โอ้ กะปูตัวมันอ่อน เอาบ่ได้เด้อตัวนี้เด้อ ออกมันอ่อนแล้ว ถิ่ม มันมุน มันถืกไม้ซะแหละเขี่ยออกมา มาเบิ่งควายนี่ทุกคน มันสิได้อยู่ ห้ามเอากะปูมาใส่ตำหมากตอง คือเลิกแท้วะ มันเลิกโพดทุกคน เฮาบ่มีเสียม หาฮูใหม่ ไปแล้ว ควายไปแล้ว ลัดควายย้านพากะ พาเขาก็จะ เฮาหากะปูมาใส่ตำหมากตองก่อน จกเอากะปูเอา งัวมันยังเล็มอยู่เนาะทุกคน เดี๋ยวสไลด์สิให้เบิ่งกะปูสไลด์จกได้ สี่โตเนาะ เฮาบ่มีเสียม จกได้แต่โตมันตื้นๆ เอาไว้ใส่ตำหมากตองเด้ อันนี้หมากตองเด้ นี่เนาะ ตัวน้อย อีกจักหน่อยเที่ยงแล้วสิไล่งัวมาผูกอยู่หนองแกนเนาะทุกคน กับแม่ใหญ่ปอกพร้อม ทุกคนเบิ่งแมงกะบี้มันออกหลาย เสียงนกก็ฮ้อง แมงกะบี้หลายๆ มันบิน ฝนสิตก นี่เนาะ ฝนสิตกแมงกะบี้บินตอมกัน ทุกคน ตอนนี้ควายก็อิ่มแล้วเนาะ สิเอามันลงแมบน้ำแล้วก็สิเมือผูกไว้อยู่หนองแกนเนาะ มันกว้างแหน่ ย้านมันหลุดไปพาเขาพาตะกร้าเขาเจ้าเนาะ ก็เลยสิเอามาผูกไว้หนองแกน เบิ่งท้องมัน สิเอามันแมบน้ำซะก่อนแล้วจั่งไล่ข้ามเมือเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว หิวข้าว แม่ใหญ่ป๊อกว่ามากินข้าวอยู่บ้าน งัวก็เอาเมือนำเดียวกันเนาะทุกคน เล็มได้ตลอดควายสาวแหล่ <laughs> บ่ว่าสิอิ่มส่ำใดก็ขี้ย้อยก้นอยู่ก็ยังเล็มเด้อทุกคนเอ้ย <laughs> เบิ่งท้องมัน พี่ เฮ็ดท้องโซน ให้มันแมบน้ำก่อน แล้วมันลงแมบน้ำเนาะ มันสิแมบอยู่บ่ล่ะแม่ ฝนตกค่ำมันอยู่มื้อนี้ มันบ่แมบ เฮาก็ไล่มันข้ามกันเลย แบะบ่น่ะ แบะอันนั้นบ่แม่ แบะสะลุ่นบ่
ลงมา มันลงบ่ได้ได้อ คันบ่ผูก
พู้นไปลงทางพู้น มันก็หนักท้องมัน โอ้ย
ฮอดบ่อิ่มบ่อิ่มเดียว
ควายน้อยนะ
นี่แหละตัวนี้
มันล้วนตัวนั้นน่ะ
เอาหญ้า
พี่เบิ่งดูตัวนี้ท้องมันน่ะ
เครื่องมันกิน
เฮ้ย ให้มันกินน้ำก่อน ให้มันกินน้ำก่อนแม่ มันบ่แมบก่อน มันกิน มันบ่กินซะ ไปทุกคน มันบ่แมบน้ำซ้ำเนาะควาย มันลงแล้ว มันอิ่มแล้ว มันพาลงแล้วแม่ อย่าป๊อกก็เอางัวเนาะ มันหยุดเล็ม เฮาก็หยุดนำ นำก้นมันไปเนาะทุกคน มีแต่ลัดบ่ให้มันไปกินกะ มากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนกับแม่ใหญ่ป๊อกมัน พี่น้อง ตอนนี้สาวแหล่เข้ามาเฮือนแล้วเนาะ งัวควายผูกเรียบร้อย มากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนเนาะ ฝนตก จกกะปูมุมเหมียวเบิด มาเฮือน มาเฮือน ย่างมาไกล <laughs> เบิ่งหน้าผาก จกกะปูได้อยู่สี่โตมา ทุกคน มาไว้อันตำบักตองนี่ จัมโบ้เอาบักตองมาไว้ มีบักตอง มีถุงยางก็มีได้อทุกคน แม่นว่าดวนหน่วยเดียว จะชวนไปใส่ มีป๊อกย่างนำหลัง มีป๊อกย่างสะ หลานลอย มึงขี้ต้มจกกะปูทุกคน เบิ่งสะแหละกะปู สะแหละเสียมาให้เบิ่ง กะปู สี่โต วิญญาณมัน วิญญาณมันทุกคน มาใส่ในหมากตองเนาะ เพราะว่ามีกะปูพร้อม ยังแต่ผักขะแยงสิไปหาเอาเนาะทุกคน นี่ สาวแหล่กะสิได้จบคลิปเนาะ สิไปหาอาบน้ำกินข้าวเที่ยงแล้วกะคาบเที่ยง ออกไปเบิ่งงัวเบิ่งควายใหม่เนาะทุกคน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้ามักกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี